คนๆขยำขยำนะ ผมว่ามัน ออกแนวข้าวต้มซะมากกว่าเนี่ย ก็ลองชิมดูก่อนนะครับ ก็พอได้นะ ต้องใส่น้ำน้อยกว่านี้นะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกันอีกครั้งนะครับกับช่อง CampingKinTeaw ทาง YouTube นะครับ วันนี้ผม มีของมาเล่นนะครับ <laughs> มีของกินนะครับ เป็นข้าวผัดกิมจินะครับ อันนี้ซื้อมาจากเซเว่นนะครับ นี่กิมจิ ไฟไลท์ อ่า ราคา สี่สิบเก้า นะครับ ของมาม่าเขานะครับ เขาบอกว่า อร่อยแค่เติมน้ำร้อน แล้วก็ปิดถุงเอาไว้ แปด นาทีนะครับ ข้าวผัดกิมจิกึ่งสำเร็จรูป ซื้อมาจากเซเว่นนะฮะ นี่นะครับ วิธีการ ก็ ด้านหลังนะครับ เขาเขียนเอาไว้ อ่า เปิดซอง เทน้ำร้อนใส่ แล้วก็ปิดนะครับ ตรงนี้มันจะเป็น เป็น ถุงซิปนะครับ ก็ แล้วก็ทิ้งเอาไว้ แปด นาทีนะครับ ครบ แปด นาทีแล้วก็เอาเครื่องปรุงใส่นะครับ จะลองกินดูนะครับ นี่ครั้งแรกนะผมไม่เคยกินนะครับ ข้าวผัดกิมจินะครับ ก็ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวก็จะมาลองเป็นครั้งแรกให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ตัดนะครับ เปิด อืม ตัดมัน อ่า แล้วก็ เปิดนะครับ เอาเครื่องปรุงออกก่อนนะ นี่ครับ เขาจะมีเครื่องปรุงมาให้นะครับ เครื่องปรุงนี้ไว้ใส่ตอนครบ แปด นาทีแล้วนะ ก็เอาวางไว้ก่อน แล้วก็มี ช้อนมาให้นะครับ นี่ครับ มีช้อนมาให้ ก็ไว้ข้างนอกนะครับ นี่จะเป็นด้านในนะ ก็จะมีข้าวใส่มา เดี๋ยวเราเอาไปใส่น้ำร้อนนะครับ นี่ครับ เราก็กด น้ำร้อนลงไปครับ โอ้ แล้วก็ ปิดเอาไว้นะครับ รูดปิดเอาไว้เลยแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ ทิ้งเอาไว้แปดนาทีนะครับ อ่าลองดูนะครับ น่าจะโอเคแล้วเนาะ ก็ น่าจะ พองได้ที่ ใส่น้ำเยอะไปด้วยนะเนี่ยผมว่านะ มันจะเป็นข้าวต้มไปแล้วมั้ง ลองดูก่อนแล้วกันเนาะเขาให้เอา เครื่องปรุงใส่นะครับ เราก็เอาเครื่องปรุง ใส่ไปเลย เป็นซอสนะครับ ซอสสำหรับ ข้าวผัดกิมจินะ กิมจินะครับ ใครชอบกิมจิเยอะๆก็ซื้อต่างหากมาใส่เพิ่มนะ ก็เนี่ยแหละครับ ใส่ไปครบ ก็คนๆขยำขยำนะ ผมว่ามัน ออกแนวข้าวต้มซะมากกว่าเนี่ย ก็ลองชิมดูก่อนนะครับ ก็พอได้นะ ต้องใส่น้ำน้อยกว่านี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ พอได้อยู่เวลาหิวหิว โอเคครับผม เราเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ